สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเอาพระ พิมพ์เจ้าสัวนะครับเป็น พระกิ่งนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์เจ้าสัวนะครับ รุ่นนี้เราจะเห็นกันในสายหลวงปู่กันบ่อยๆนะครับบางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าพระรุ่นนี้พระพิมพ์นี้ใครสร้างนะครับมาได้ยังไงหลวงปู่ เป็นผู้สร้างเองหรือเปล่า รุ่นนี้นะครับเป็นหลวงพ่อบุญลือนะครับหลวงพ่อบุญลือธรรมกามโมนะครับ เจ้าวาดวัดป่าภาวนาวิเวกนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สังวานเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสนองนะครับและตอนนี้ท่านก็เป็นเหมือน เสาหลักนะครับเป็นเสาหลักของสายหลวงปู่เรานะครับสาย หลวงพ่อสนองสายสังฆทานสายสาขาของวัดสังฆทานนะครับคือตอนนี้ท่านเป็นเสาหลักแล้ว คือถ้า ลูกศิษย์ ที่ไหนเป็นเจ้าวาดที่ไหนอย่างเงี้ยถ้ามีการ สร้างพระเททองหล่อพระหรือว่า สร้าง มีการบวชเนกขัมมะประจำปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกศิษย์ส่วนใหญ่นะครับก็จะนิมนต์หลวงพ่อบุญลือเนี่ยนะครับไปเป็นประธานนะครับ เป็นประธาน ในงานนั้นๆนะครับ นี่ ถ้าใครอยู่ใน สายของวัดสังฆทานหรือว่าวัดทุ่งนะครับก็จะรู้จักหลวงพ่อบุญลือเป็นอย่างดีนะครับ รุ่นนี้สร้างปี543นะครับ43จะมีเขียนบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ รุ่นนี้จะมีเนื้อออกซีดๆกว่านี้ก็มีนะครับนี้เนื้อออกสีออกแบบ น้ำตาลอ่อนๆนะครับก็จะมีด้วย รุ่นนี้ก็จะผสมเกศาด้วยนะครับ แต่เรื่องเกศาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นของ หลวงพ่อสนองหรือว่าของหลวงปู่สังวาน แต่ว่าความรู้สึกผมนะครับโดยความรู้สึกส่วนตัวนะ ที่ รู้ว่านิสัยของหลวงพ่อบุญลือเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเกศาของทั้งสองรูปนี้เลยนะครับก็คือทั้งหลวงปู่สังวานแล้วก็หลวงพ่อสนอง นะครับเพราะว่าหลวงพ่อบุญลือเนี่ยเป็นพระที่ มีความเคารพมีความรักครูบาอาจารย์มากนะครับ นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเขียนว่าเททองนะครับเททองหล่อพระปี2543นะครับ ก็จะผสมเกศาลงไปในเนื้อมวลสารทั้งหมดนะครับ จะ องค์ไหนจะมีมากมีน้อยก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่า พระทุกองค์ก็จะมีหมดนะครับบางองค์ก็เห็นบางองค์ก็ไม่เห็นนะครับนี่ ครับเป็นพิมพ์เจ้าสัวนะครับอันนี้เป็นแบบเลี่ยมเดิมนะครับ เป็นเลี่ยมเดิมแต่ว่าห่วงเนี่ยหักไปครับเพราะว่าน่าจะเหลือเนื้อตรงนี้น้อยครับ เหลือเนื้อตรงนี้น้อยก็เลย การใช้ไปอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีการหักออกไปนะครับ อันนี้เนื้อเข้มเลยนะครับเป็นโซนเนื้อเข้มเลยนะครับ อันนี้ความจริงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่า จะมาพูดตรงนี้มันจะดูน่าเกลียดนะครับเพราะว่า หลวงพ่อบุญลือเหมือนผมเคยได้ยินพระที่ใกล้ชิด หลวงพ่อบุญลือเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อบุญลือเนี่ยเคยบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร นะครับ อาจจะเกี่ยวกับ คนที่ชื่อคุณณรงค์นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็ลงไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ก็สร้างเสร็จปุ๊บก็นำมาให้หลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสนองนะครับด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ